เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท้องฟ้าสดใสทีเดียวในวันนี้นะ ท้องฟ้ากับยอดพระธาตุจอมผาที่มีพระศรีอริยเมตไตร ท้องฟ้าหมุนหมุนเราก็หมุนหมุนมาชีวิตเราก็หมุนตามไป ด้วยสิ่งที่ดีงามในวันนี้ เราหมุนมาดูตรงนี้กัน ตรงนี้ลูกศิษย์กำลังสร้างคานกัน ตรงนี้จะเป็นช็อปอยู่ด้านข้างๆพระธาตุจอมผา ห้องโซลาร์เซลล์ห้องเครื่องเสียง สถานที่หลบแดดหลบฝน นั่งพักให้สบายกับระบบโซลาร์เซลล์ที่จะเป็นไฟที่เราจะติดตั้งบริเวณนี้นะ แล้วก็จะมีเครื่องเสียงที่ ติดตั้งโดยเจ้าภาพคุณลีลากุลวานิชนะ บริเวณนี้มีหลายคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดคนประมาณนี้นะ เขากำลังสร้างคานกัน คานตรงอาคารตรง มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้าน ด้านหลังพระนอน เป็นอาคารด้านทิศตะวันออก เรียกว่า East View <laughs> ด้านทิศตะวันออกนะ นี่กำลังทำกันอยู่นะ นี่แม่หนูแดงโก้กระโทกกำลังจะผูกเหล็ก และส่งขึ้นไปด้านบน ซึ่งผู้รับด้านบนนั้นก็คือบังออนสุขประเสริฐนะ ส่วนปีนไปโน่นก็คือตานีผูกอยู่นั้นก็คือ ชอนเมาไทยสงฆ์แล้วก็ สมหมายเพชรสูงเนินหรือว่าติ๊กกำลังปีนกันขึ้นไปก็คือโยมต้อย โยมต้อยนะกำลังปีนกันขึ้นไป แล้วก็ด้านในในโน้น ที่ <coughs> อยู่ในในลึกๆโน้นก็มีหลายท่าน ที่ผูกอยู่ตั้งแต่เช้าก็มีโคสิตา มีแม่ปราณีหมายเกี่ยวกลางบางอ่อนสุประเสริฐก็ยังมี กมลชนกมิตรสูงเนินเชิดใจทนและก็แม่ชี สุขสัมปันนานะ อันนี้คือบริเวณนี้ที่ทำงานอยู่ เรามองดูท้องฟ้าแล้วก็มองดูคนที่ถวายแรงถวายงานอยู่ตรงบริเวณนี้ ฟ้ายังเป็นฟ้าเรายังเป็นเรา สู้ด้วยหัวใจจริงๆและถวายแรงถวายงานด้วยหัวจิตหัวใจของเราจริงๆนะ นี่เหล็กที่ตัดมาเตรียมไว้แล้ว ฝีมือตัดเหล็กดัดเหล็กโดยครูบาไทยแล้วก็หลวงพ่อชุ่มบุญ นะ อันนี้คือการสร้างงานสร้าง มหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คือด้านนี้เนี่ยด้านทิศตะวันออกนะ ดูท้องฟ้าสิ ดูฟ้าถ่ายยังไงก็ดูดี โดยไม่ต้องมีโปรแกรมตกแต่งอะไรบริเวณนี้ แม่ชีสันตากายากำลังจะขึ้นไปอีกท่านหนึ่ง ไปช่วยกันด้านบนนู้น ก็มีการปีนปีนไปป่ายก็อยู่ข้างบนข้างบนนั้นนะ ส่วนเบลก็คือห้อยทิ้งไว้โดยไม่ใช้ <laughs> เอาขึ้นไปแต่ก็เอาไปห้อยไว้ โยมต้อยกำลังปีนขึ้นไปนะ นี่โยมหมานกำลังจะส่งเหล็กขึ้นไปสอดนะ สมานเพียขันธา เป็นช่างเหล็กของเราที่ทำตั้งแต่เจดีย์มา จนมาถึงณวันนี้ก็ยังเป็นผู้ดูแลเรื่องเหล็ก ถวายแรงตลอดมาเลยนะ เราก็จะเห็นยอดของ ลีลาวดี ยอดของจันผา ที่โดโดเดเดขึ้นไป เป็นเครื่องประดับ แล้วก็มียอดตะเคียนสูงๆไม้ตะเคียน เป็นตะเบิงตะอืม นี่แล้วก็ยอดคน อันนี้ยอดไม้นะ อันนี้ยอดคน ยอดคนนี้ไปมาได้เคลื่อนที่ได้ยอดไม้อยู่กับที่ ต่างกันนะ อันนี้ตามภาพเลย เราได้มาครึ่งทางแล้วมั้งนะ เรามาครึ่งค่อนแล้วนะนะเกือบครึ่งแล้ว อ่ามาแล้วเนี่ย อ๋อเกินครึ่งแล้วว่างั้นเสียงรายงานว่าเกินครึ่งแล้วอืม ก็คิดว่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็น่าจะก้าวไปอีก ก็จะทำให้งานของเราก้าวไปอีกนะ แม่นูแดงมาพ่อประเสริฐก็ต้องมานะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีที่มาเพิ่มมาเติมกัน มีสำรวยมามะเริง มีดวงฤทัยขิงสันเทียมีแม่ประคองเชี่ยจันทึกสวยาฟราจัญญาสิริ ชนิการวังชินกลางแล้วก็ด้านนู้นก็ยังมีพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองนอบน้อม อยู่ด้านนู้นอ่ะสมานเอาเลย อาจารย์ขวางทางอยู่นะ อิฐเราก็ก่อไปบ้างแล้วนะ ส่วนด้านผู้ชายก็พนรงค์ บุษบงวุฒิบุญไทยสงฆ์แล้วก็ ปริศเอี่ยมป้อ สูงๆโน่นเลยก็เรียกว่าถ้าปีนไปก็จะเห็นสีแร่นะ ผาสีแร่ ยูนสิริพรเกษมกุลพิสิทธิ์กมลชนก เสิร์ชช้างไทยนะ แล้วก็ยังมี ทรงศักดิ์โสภาจันทร์สุเทพมิตรสันเทีย สมานใจทน ก็วันนี้ก็ถือว่าลูกศิษย์ก็มากัน พอควรทีเดียวทรงศักดิ์โสภาจันทร์ แล้วก็ปีนปีนสูงๆนั้นก็เป็นงานหนักทีเดียวด้านโน้นนะวิศวกรเอกรินทร์คุณโยมกนกพรเวชมณีกรรัศรีมา และก็เจ้าเอเจ้าเขียดและคุณโยมปุญญวัฒน์เจษฎาภูสนบุตรเจษฎาภูสนบุตรอยู่ใน อุโมงค์ชักพระ แล้วก็หลายๆท่านถวายแรงถวายงานอยู่ตามจุดต่างๆบางท่านก็ออกไปซื้อของลวดเราหมดนะ ขอบคุณสามราแล้วก็ชนิการวังชินกลางไป เอาลวดนะแล้วก็เอาปูนที่ปากช่อง วิ่งไปมาให้เพราะว่าถ้าไม่เอามาวันนี้พรุ่งนี้เราไม่มีลวดทำงานแน่นอนนะ หลายๆคนมาถวายแรงถวายงานแล้วก็ปีนป่ายกันอยู่บริเวณด้านโน้น ก็เจ๋งๆกันหลายๆคนหลายๆท่านทีเดียวนะ อันนี้เราจะได้เห็นว่าเราสร้างคุณงามความดี อันนี้ยอดไม้อันนั้นยอดโคน นะ อันนี้ยอด ยอดเจดีย์อยู่ตรงนี้นะ มีหลายยอดที่เราได้เห็นได้เทียบกัน อันนี้ไม้แบบที่เราก็ต้องใช้การใช้งานกันอยู่พอควรทีเดียวนะ ก็ยังมีดอกไม้ดอกสมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาคร อ่าสมศักดิ์ก็ยัง อ่า อ่าสมศักดิ์ก็ยังทำงาน ได้อยู่แล้วก็ดอกไม้ก็ยังแต่งดอกไม้อยู่นะ ก็ยังมีใครหลายคนสิริมาจันทเขตอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้มีหลายคนบอกว่าขอโอกาส อ่าขอโอกาสอะไรเนี่ยอ่านไม่ชัด <laughs> อ่ายายที่น้องแหม่มดูแลเก้าสิบสามปีท่านเสีย อ่าจัดงานอยู่เขาอีกหลายวันนึกว่าจะได้ขึ้นวัดขออนุญาตกราบเรียน อ่า เอาละดีแล้วดีแล้วนะดูแลเรื่องยายเรื่องงานศพให้เรียบร้อย อ่าหนูคล้ายเขา บอกว่ายายที่ ศิรักม่วงน้อยดูแลอยู่ได้เสียชีวิตลงเอาละพระอาจารย์แผ่เมตตาให้ยายนั้นด้วย แล้วก็ทำหน้าที่ตรงนั้นให้สมบูรณ์แล้วค่อยๆมาช่วยกันทีหลัง เอางาน ผู้มีพระคุณเอางานผู้เฒ่าผู้แก่ให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วมาต่อกันไปอีกนะเรากำลังทำงานกันอยู่บริเวณนี้นะ อย่างที่บอกว่าเนี่ยยอดเจดีย์ นี่ยอดไม้แต่นี่เหล่านี้เป็นยอดคน ที่ขึ้นไปบนยอดยอดแล้วก็สร้างงาน สร้างคุณงามความดีกันหลายผู้หลายคนทีเดียวนะ ยังมีไพฑูรย์แก้วขวัญค่านรนิรมนเจ๊กจันทึกอีกด้วยนะ เดี๋ยวรายชื่อจะตกหล่นไปมีหลายๆท่าน ถวายแรงถวายงานกันทุกๆคน ในวันนี้เราก็จะทำงานจุดนี้เห็นว่าจุดนี้มาเกินครึ่งแล้ว ก็คิดว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ลงอีกสักหน่อย อาจจะจบก็ได้ใน ตัวที่เป็นเหล็กที่เราผูกเข้าคานเข้าแบบอยู่นี้นะ และด้านโน้นกำลังทำด้านโน้นนะอีกด้านหนึ่งด้านโน้นก็คือเสาสูงกำลังวางแบบ เหล็กและเพื่อจะรองรองรับท้องคานและอีกด้านหนึ่งโน้นก็ยังกำลัง จะตั้งเสาอีกสองต้นเป็นเสาน้ำตก น้ำตกสูงสิบกว่าเมตรนะ หลายจุดทีเดียวที่ถวายแรงถวายงานกันอยู่ ก็ต้องสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ ด้วยเรี่ยวด้วยแรงก็มาทำงานถวายกัน เพื่องานจะได้สำเร็จประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านที่มาร่วมแรงร่วมใจถวายแรง นี่คืออัปเดตอีกไลฟ์หนึ่งนะที่ได้ไลฟ์ในวันนี้ ก็ขอบุญกุศลจงคุ้มครองทุกท่าน และก็สิ่งที่ทำให้เป็นสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีสำหรับทุกๆท่านที่ได้คิดดีทำดีดังที่ได้ทำอยู่ณเวลานี้ นี่คืออัปเดตช่วงนี้ขอเจริญพร